เราได้ยินข่าวบ่อยๆครับบางทีพ่อแม่ผู้ปกครองนะ
อืม
ลงไปซื้อของที่ตลาดฮะ
ค่ะ
อ่ะทิ้งลูกไว้ลูกนอนอยู่ในรถปรากฏคุณผู้ชมฮะคราวนี้ไม่ใช่เด็กฮะคราวนี้คุณแม่เลยครับถึงขนาดวัยคุณยายเลยฮะคุณผู้ชมฮะและลูกสาวไปซื้อของที่ตลาดสองชั่วโมงครับคุณผู้ชมครับ
อุ๊ยตายแล้ว
ชาวบ้านถึงขนาดบอกว่าโอ้โห นี่ฮะคุณยายอยู่ในรถชาวบ้านนี่ก็เป็นห่วงฮะเอาอะไรนะพัดมาพัดนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็ พยายามที่จะดูคุณยายครับว่าคุณยายอาการเป็นอย่างไรบ้างนะ
อืม
วุ่นวายกันทั้งตลาดเลยครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนหน้าตลาดการค้าชายแดนช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับ พลเมืองดีสังเกตเห็นคุณยายท่านนี้ร้องขอความช่วยเหลือครับเหงื่อท่วมเนี่ยคล้ายจะเป็นลมเลยอยู่ในรถเก๋งคันสีขาวครับ แล้วคุณยายเนี่ยเหมือนพยายามจะเปิดประตูแต่ทำไม่ได้เพราะว่ารถรุ่นนี้เป็นรุ่นระบบไฟฟ้าครับ ชาวบ้านพลเมืองดีก็เลยทำได้แค่เพียงเอาพัดลมมือถือมาเปิดให้ครับแล้วยื่นผ่านช่องกระจกที่เปิดไว้เพียงแค่สิบเซนติเมตรเท่านั้นพร้อมกับผ้าขนหนูชุบน้ำแล้วก็ยาดมนะครับอ้าวลองไปดูบางช่วงช่วงนี้ก่อนครับ
ก็เลิกฉันอ่ะ
ไม่ได้ยินตอนแรก
ไม่ได้ยินกำลังขายของนะเขาก็เลิกว่าเนี้ยงเนี้ยงมานี่ค่ะไม่หาอะไรเปิดประตูให้แม่หน่อยแม่เปิดยังไงแม่ล็อกมาเปิดไม่ได้เลย
อ๋อ อ๋อเรียกตั้งนานแล้วก็ไม่รู้ว่าใครเรียกใช่ไหมตอนแรก
จ้ะ ได้ ประมาณสักเกือบสองชั่วโมงแล้วเนี่ย
เอาละครับคุณผู้ชมครับก็คาดว่าคนขับเนี่ยน่าจะเป็นลูกสาวเนี่ยแหละครับลงไปซื้อของปรากฏ ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งอ้าวยังไม่กลับฮะคุณผู้ชมฮะพลเมืองดีคราวนี้ก็เลยต้องนำนะครับพวกผ้าห่มและร่มเนี่ยมาช่วยบังแดดให้บางคนนำน้ำมาราดที่หลังคารถเลยเพื่อลดความร้อนครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการแจ้งเจ้าที่กู้ชีพให้มาช่วยดูอาการคุณยายแล้วครับขณะที่เจ้าที่ตลาดพยายามประกาศนี่นี่ดูฮะเทน้ำแล้วฮะ
โอ้โฮ
เทน้ำแล้วหวังว่าจะช่วยลดคลายร้อนนะฮะเพราะว่าอยู่ดีจะสตาร์ทรถไม่ได้นะฮะคุณผู้ชมฮะกุญแจอยู่กับลูกสาว
อืม โอ้โฮ
เนี่ยฮะวิธีการคลายร้อนให้กับ รถคุณยายเพราะเข้าใจว่า
อืม
ภายในรถเนี่ยร้อนมากนะฮะ เอาพัดลมมาจ่อกันแบบนี้เลยเจ้าหน้าที่ตลาดพยายามประกาศเหมือนกันครับประกาศหาตัวลูกสาวคุณยายบอกว่าใครที่จอดรถไว้ แล้วคุณยายทิ้งอยู่ในรถทิ้งคุณยายไว้อยู่ในรถให้รีบติดต่อกลับมาที่รถประกาศแล้วครับคุณผู้ชม ไม่มีใครแสดงตัว ผ่านไปเกือบชั่วโมงร่วมร่วมสองชั่วโมงครับคุณผู้ชมครับลูกสาวคุณยายกลับมาปรากฏถือข้าวของพลุงพลังเลย
ตกใจแน่เลยอะ
ตกใจฮะแล้วก็สอบถามพลเมืองดีว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
สุดท้ายพอเล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยคุณล็อกรถไว้แล้วคุณทิ้งคุณยายไว้เนี่ย โอ้โห ดูฮะ แล้วก็เลยบอกขอโทษขอโพยเป็นการใหญ่เลยที่ทำให้ทุกคนวุ่นวายนะครับชาวบ้านที่มุงดูเหตุการณ์ก็วิพากษ์วิจารณ์บอกว่าถ้าไปนานขนาดเนี้ยทำไมไม่สตาร์ทรถให้คุณยายเปิดแอร์ให้คุณยายไม่ก็เปิดกระจกให้กว้างกว่านี้แต่บางคนก็บอกว่าถ้าสตาร์ทรถบางทีเนี่ยมันมีพวกอะไรนะ
เออ
ควันเสีย ควันพิษอะไรต่างๆ เข้าไปในรถเหมือนกัน
อ๋อ
ถ้าสตาร์ทรถนานๆถูกไหมคุณผู้ชมฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ลูกสาวบอกอย่าถ่ายอย่าถ่ายนะฮะแต่ว่าเนี่ยฮะก็เป็นน้ำใจชาวบ้านนะมาช่วยกันนะครับคุณผู้ชมอ่ะก็เป็นอุทาหรณ์นะคุณผู้ชมครับคราวนี้ไม่ใช่เด็กฮะคราวนี้คุณยายเลยครับผม
โอ้ดิฉันก็เพิ่งรู้นะโอ้รถไฟฟ้านี่เราไม่สามารถเปิดจากข้างในเองได้นะ
ใช่นะฮะ
โอ้